ดีครับทุกท่านพวกผมชาญนะครับ ก็วันนี้มาแบ่งปัน หลายคนมาถามผมว่า แลกเปลี่ยนปลดหนี้ได้ไหมนะครับ หรือแก้ปัญหาหนี้ได้ไหมนะครับ ผมตอบนี้ว่าไม่ได้ครับ แลกเปลี่ยนขึ้นอยู่กับว่าเงินคุณมีเท่าไหร่ หลายคนถามว่าเอ้ยเงินมีนี่ หมื่นได้ไหม ผมจะยกตัวอย่างให้คุณดูนะครับ ถ้าสมมติคุณมีเงินหมื่นหนึ่ง คุณไปซื้อดอลลาร์เนี่ย สามห้าเนี่ย สมมุติมันได้แค่สามร้อย แล้วมันขึ้นมาสมมุติตีหนึ่งบาท คุณก็ได้สามร้อยบาทแค่นั้นเอง นะครับ แล้ว คุณคิดว่าปีหนึ่ง มันคุณคิดว่ามันจะขึ้นกี่ครั้งเออ อ๋อสมมุติว่าตีสัก ห้าครั้งอ่ะบาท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  สามร้อย พันห้า นี่มันตีนะครับ พันห้ามันก็ไม่สามารถปลดหนี้ได้ ถ้าสมมติคุณมีแสนหนึ่ง ได้สามพัน ก็บาทก็ขึ้นมาสามพัน ก็ถ้าห้าครั้ง นี่บาทนะครับเข้าใจในหลักของความเป็นจริงคือ สามสี่สิบสตางค์แค่นั้นเอง นะครับ เช่นแลกเปลี่ยน ผมจะแก้ความคิดและ mindset หลายคนนะครับว่า มันไม่ใช่การปลดหนี้แต่มันคือการ เปลี่ยน ที่เก็บเงินปกติคุณฝากคนอื่นนี่ว่า แต่วันนี้คุณเป็น คนที่ บริหารจัดการเอง นะครับควบคุมเอง มันเป็นอีกช่องทางในการที่ หาเงิน นะครับ แล้วช่วยลดเงินเฟ้อคุณ ปกติคุณไปฝากเนี่ย ปีหนึ่งดอกเบี้ยเท่าไหร่ สมมุติสองบาทเงินเฟ้อเท่าไหร่เงินเฟ้อสามสี่บาทคุณก็เสียเปรียบแล้วแต่ถ้าคุณแลกเปลี่ยน ปีหนึ่งเนี่ย มันขึ้นสัก สี่ครั้งเนี่ย ครั้งละเท่าไหร่คุณตีไปดิ แล้วแต่คุณเอากำไรเท่าไหร่สามสิบสี่สิบห้าสิบสตางค์ คุณก็ มีชัยชนะเหนือเงินเฟ้อแล้วครับ แล้วหลายคนที่ไม่รู้จะทำอะไร คุณก็เอาเงินคุณไปแลกเปลี่ยนเงินซะ แล้วมาเก็บไว้ที่คุณ ลงก็ไปขาย ขึ้นเออลงก็ไปซื้อขึ้นก็ไปขายแค่นั้นเอง นะครับเท่านี้มีคนมาบอกคุณว่าโอ้ยแลกเปลี่ยนนี่นี่อย่าไปเชื่อนะครับ ปลดหนี้ได้ไม่เชื่อเป็นอีกช่องทางนะครับแบ่งปันแค่นี้ครับ